กองทัพเรือร่วมกับจังหวัดตราดนะคะจัดพิธีลอยพวงมาลารำลึกถึงวีรกรรมทหารเรือในงานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้างประจำปี 2566 พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานเปิดงานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้างประจำปี 2566 ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับจังหวัดตราดและหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดขึ้นโดยมีนายกันชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการประชาชนเข้าร่วมพิธี วันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้างนับเป็นงานสำคัญที่กองทัพเรือร่วมกับจังหวัดตราดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ทหารเรือทุกคนได้แสดงความเคารพและรำลึกถึงวีรกรรมของทหารเรือจำนวน 36 นายที่ได้ทำการรบอย่างกล้าหาญและยอมพลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2484 หรือเมื่อ 82 ปีที่แล้วนะคะจากการลุกรานของฝรั่งเศสที่ระดมยิงหัวเมืองชายทะเลภาคตะวันออกของประเทศไทยโดยกำลังทางเรือของไทยประกอบด้วยเรือหลวงธนบุรีเรือหลวงชลบุรีเรือหลวงสงขลาได้ต่อสู้จนสุดความสามารถจนต้องสูญเสียเรือรบทั้ง 3 ลำไป โดยปีนี้ทางกองทัพเรือได้นำเรือหลวงท้ายเหมืองพร้อมด้วยเรือตรวจการเข้าร่วมประกอบพิธีครั้งนี้สำหรับงานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้างปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 มกราคม 2566 ภายในงานดังกล่าวมีการจัดแสดงนิทรรศการเชิดชูวีรกรรมทหารเรือไทยการออกร้านจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนการแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปและของดีเมืองตราดค่ะ